แนะนำตัวหน่อย เอออยากฟังภาษาญี่ปุ่นอะ
อันนี้นางเอกและอันนี้ตัวประกอบ
อยากฟังภาษาญี่ปุ่น
มันมันเทียบกันไม่
พูดอะไร
สวัสดีค่ะ
ได้
ก็ได้
ชื่อวิริยา
สวัสดีค่ะ
ญี่ปุ่น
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 ญี่ปุ่นตรงไหนวะ
แนะแนะนำตัวเอง
เออ
こんにちはแล้วฉันชื่อ
ญี่ปุ่นสิ
วิริยาพงศาวนาดิส
หนึ่งน้องแกจริงๆเหรอ
ไม่ญาติญาติ
เอาเอาพูดอะไรก็ได้ที่คล่องๆหน่อยเอาให้มันคล่องๆหน่อย
เออยาวๆหน่อย ยาวๆหน่อย
เอาน้องเขามาถ่ายด้วยเหรอ
こんにちは
ตัวประกอบ
วิริยาพงศาวนาです。よろしくお願いします。
แหม
แปลว่าสวัสดีค่ะดิฉันชื่อวิริยาพงศาวนา
แล้วก็พูดญี่ปุ่นเอ้ยแบบว่าเป็นคล่องๆเลยเหรอ
เออพูดอย่างอื่นพูดพูดแบบอะไรก็ได้
คล่องเลยเหรอ พูดแบบว่า
พูดอะไร
เล่อยเปื่อยเป็นเงี้ยบรรยากาศ
ไม่เปื่อย
มันต้องมีสคริปต์ให้มัน
ตอนเนี้ย
ต้องมีสคริปต์ให้มัน
พูดเกี่ยวกับหนึ่งอะพูดเกี่ยวกับหนึ่งก็ได้
เออหนึ่งเป็นคนยังไงเป็นภาษาญี่ปุ่น
เออ
ปีมาเลย
เออ
ปีมันเออ
เออ
ที่หนึ่งคีเร
ไม่ไม่พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นอะ
คีเรเป็นภาษาญี่ปุ่นก็สวย
สวย
เออ
อ๋อแต่ภาษาไทยแปลว่า
เออ
<laughs>
จับแรงอยู่เบาๆนะเนี่ย
ไปไหนกันต่อเนี่ย
สปอนเซอร์รายใหญ่สามร้อยนะคะ
สามร้อยอ่ะ
นี่ มา เงินกองกลางใครจะจ่าย
สปอนเซอร์นะสามร้อยอ่ะ
<laughs> มีบัญชีแล้วนะ ไม่เข้าใจว่าเนี่ยเอามาทำไม
ซื้อโฟมมาก็ไม่ใช่ไม่ได้
ซื้อมาทำไมโฟมหักหมดแล้วอ่ะ
ซื้ออันนี้มาไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เอามาทำไม
แล้วสี่สิบสามบาทวันนั้นคืออะไร
เดี๋ยวไปตัดต่อเป็นไอ
เออ
ตัดต่อเป็น behind the scene ขึ้นเว็บ หนังยังไม่เสร็จเลย
หนัง
หนังยังไม่เสร็จ
หนังยังทำไม่เสร็จตั้งเว็บรอละตอนนี้